หากผ่านไปแถวบริเวณถนนราชดำเนินกลาง กรุงเทพมหานคร มุมหนึ่งของถนนจะเห็นอนุสรณ์สถานหนึ่งที่ตั้งตระหง่านมีปลายยอดแหลมสูง นั่นคืออนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลานั่นเอง อาจมีบางคนสงสัยว่าอนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลานี้มีประวัติความเป็นมาอย่างไร มีความสำคัญอย่างไร และทำไมถึงต้องสร้างขึ้น บทความตอนหนึ่งในเอกสารประกอบนิทรรศการ สิบสี่ ตุลา สองพันห้าร้อยสิบหก ได้กล่าวไว้ว่า เผด็จการทหารทำให้สภาพบ้านเมืองไทยตกอยู่ภายใต้การจำกัดเสรีภาพของประชาชน อำนาจการเมือง การปกครองอยู่ในมือของคณาธิปไตยเพียงไม่กี่คน โดยมีกลไกของรัฐ ข้าราชการทหาร ตำรวจ และพลเรือนเป็นเครื่องมือ ภายใต้ระบบนี้ เครือข่ายกลุ่มปัญญาชนหนุ่มสาว เกิดความตื่นตัวทางปัญญา เริ่มตั้งคำถามต่อตนเองและสังคม ทำให้ตระหนักในบทบาทและศักยภาพของตน และ สิบหก ปี ภายใต้ระบบสฤษดิ์ ถนอม ประภาส โครงสร้างทางการเมืองดำรงอยู่อย่างหยุดนิ่ง ในขณะที่โครงสร้างทางเศรษฐกิจและสังคมของไทย ได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างมหาศาล ส่งผลให้เผด็จการเสื่อมถอยลงเรื่อยๆ กระทั่งเมื่อเงื่อนไขต่างๆ สุกงอม การหลอมรวมพลังทางการเมืองครั้งสำคัญของสังคมไทย จึงเกิดขึ้น สิ่งนี้ระเบิดเป็นเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา ที่จะต้องจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ของประชาชนตลอดไป จากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้เกิดข้อเสนอว่าควรจะสร้างอนุสาวรีย์วีรชนขึ้น เพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์และผู้เสียชีวิตในครั้งนั้น โดยเบื้องต้นมีขบวนการนักศึกษาในสมัยนั้นเป็นแกนนำสำคัญในการผลักดัน ต่อมาคณะรัฐมนตรีในรัฐบาลนายสัญญาธรรมศักดิ์ก็ขานรับกระแสเรียกร้อง โดยการมีมติเห็นชอบให้สร้างอนุสาวรีย์วีรชน สิบสี่ ตุลา เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด และเห็นพ้องกับศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยว่าเหตุการณ์วันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก เป็นเหตุการณ์บ้านเมือง ไม่มีใครคนใดคนหนึ่งเป็นเจ้าของ เหตุการณ์นั้นหากเป็นเรื่องของส่วนรวม ดังนั้นการสร้างอนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลา จึงควรเป็นเรื่องของรัฐร่วมกับประชาชน และสถานที่ตั้งของอนุสรณ์สถานก็ควรจะอยู่ในบริเวณถนนราชดำเนิน อันเป็นสถานที่เกิดเหตุการณ์ สิบสี่ถึงสิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก และนอกจากนี้ ศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย ก็ได้เสนอแนวคิดเพิ่มเติมว่า สิ่งก่อสร้างนี้ไม่ควรมีหน้าที่แค่ใช้รำลึกเหตุการณ์ในอดีตเท่านั้น แต่ควรจะเป็นอาคารอนุสรณ์สถานที่มีประโยชน์ใช้สอยด้วย โดยแนวคิดการสร้างอนุสรณ์สถานแห่งนี้ประกอบด้วยแนวคิดสองประการก็คือ ต้องเคารพความจริงของประวัติศาสตร์ และให้ประชาชนกลุ่มต่างๆได้มีส่วนร่วมอย่างกว้างขวาง จากแนวคิดดังกล่าว สถาปนิกได้นำไปพัฒนาแบบให้เป็นอนุสรณ์สถานที่เน้นความสงบนิ่ง โล่งกว้าง และเรียบง่าย เพื่อรำลึกและคารวะต่อวีรชน มีประติมากรรมรำลึกอยู่ใจกลางอาคาร ประกอบด้วยสวนหย่อม ลานกิจกรรมสำหรับการอภิปราย การแสดงดนตรี และการแสดงกลางแจ้งต่างๆ มีห้องประชุม ห้องสมุด และพิพิธภัณฑ์แสดงประวัติศาสตร์ประชาธิปไตยไทย ลักษณะประติมากรรมที่ได้ออกแบบไว้นั้น ประกอบไปด้วย ยอดสถูป มีลักษณะเป็นรูปทรงสากล ที่แสดงถึงจิตวิญญาณสูงส่งของมวลมนุษย์ ปลายยอดสถูปมีรอยหยักคล้ายสร้างไม่เสร็จ เพื่อสื่อความหมายว่าภารกิจการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยยังไม่สิ้นสุด ซึ่งยอดปลายสถูปทำด้วยวัสดุโปร่งแสง เพื่อให้เห็นแสงไฟที่ส่องออกมาจากภายในตัวสถูป แฝงในถึงไฟแห่งประชาธิปไตยที่เป็นอมตะ สำหรับฐานสถูปทั้งสี่ด้าน บุด้วยกระเบื้องดินเผาที่แข็งแรง สลักรายชื่อวีรชน สิบสี่ ตุลา และรายล้อมด้วยแผ่นอิฐสลักบทกวี ที่เกี่ยวเนื่องกับสิทธิเสรีภาพ ความเสียสละ เด็กและผู้หญิง กรรมกรและชาวนา และยังมีแผ่นอิฐแกะลายจากแบบภาพถ่ายหรือภาพศิลปะจากการสร้างสรรค์ของศิลปิน เพื่อสื่อถึงการเติบโตงอกงามของสิทธิเสรีภาพและประชาธิปไตย เรียกได้ว่าการก่อสร้างอนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลา นอกจากจะมีแนวคิดเพื่อให้อนุชนรุ่นหลังได้ศึกษาเรียนรู้ เข้าใจถึงความจริงของประวัติศาสตร์ พร้อมเปิดรับแนวความคิดจากประชาชนกลุ่มต่างๆอย่างกว้างขวางแล้ว ยังมีประติมากรรมที่ออกแบบมาเพื่อสื่อความหมาย ให้เห็นถึงวีรกรรมของผู้ที่เสียสละเพื่อประชาธิปไตย